คุณเชื่อไหมว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าประตูแห่งนรกที่มีไฟลุกไหม้มานานกว่า 50 ปี อยู่บนโลกใบนี้ และมันยังอยู่กลางทะเลทรายในเติร์กเมนิสถาน ในปี 1971 นักธรณีวิทยาสหภาพโซเวียตเข้ามาสำรวจแหล่งก๊าซธรรมชาติในทะเลทรายคาราคุม แต่แท่นขุดเจาะกลับพังถล่มทำให้พื้นดินยุบตัวเป็นปล่องขนาดใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลางกว่า 70 เมตร และลึก 20 เมตร พวกเขาพบว่าปล่องแห่งนี้เต็มไปด้วยก๊าซมีเทน ซึ่งอันตรายต่อคนและสัตว์ ทีมสำรวจจึงตัดสินใจจุดไฟเพื่อเผาก๊าซให้หมด ใครจะคิดว่าไฟที่จุดไว้ครั้งนั้นกลับไม่เคยดับเลยจนมาถึงวันนี้ กว่า 5 ทศวรรษเปลวไฟยังคงลุกโชนกลางทะเลทราย จนชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าประตูแห่งนรก เพราะกลางคืนไฟสว่างเหมือนกับโลกเบื้องล่างกำลังเผาไหม้ นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันเป็นผลจากก๊าซธรรมชาติที่ยังคงไหลออกมาไม่หยุด ทุกวันนี้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาหลายพันคนต่อปี ไฟแห่งนรกนี้จะลุกต่อไปอีกนานแค่ไหน หรือมันจะไม่มีวันดับลงไปเลย